เมื่อพี่ๆเลี้ยงน้องโฟร์ทโฟร์ทจะเกิดอะไรขึ้นไปดูด้วยกันเลยค่ะ น้องโฟร์ทอยู่กับแฝดพี่เจมเจน น้องโฟร์ทอยู่กับพี่จุงคือน้องน่ารักมากทุกคนดูดิพี่จุงก็ตามใจน้องมากเป็นตากล้องให้กับน้อง แล้วรูปที่พี่จุงกับน้องโฟร์ทจ้องตากันคือมัมหมีขิดแล้ว วันนี้น้องโฟร์ทกับพี่เจมก็ใส่เสื้อยีนเหมือนกันเลย ทำให้เราคิดถึงตอนที่น้องโฟร์ทแซวพี่มาร์กกับฟอร์ดว่าใส่เสื้อเหมือนกันเลยเป็นแฟนกันช็อตนี้ทำสาววายขิดเลย จังหวะที่พี่จุงกับพี่บุ๊คหอมแก้มน้องโฟร์ทแล้วหลังจากนั้นเจมก็เข้ามาผลักน้องโฟร์ทหึงใช่ไหมเจม แล้วดูน้องโฟร์ทถูกใจมาก น้องโฟร์ทกับเพื่อนชายของเขาเต้นเพลงใหม่ด้วยกัน เพลงเทคะแนนแคนดิเดต เพลงนี้เป็นเพลงที่หวานมาก ยิ่งกับคนของใจแล้วคือเทคะแนนให้หมดทั้งใจเลย ให้ความรู้สึกเหมือน feel ไปเที่ยวกับแฟน ดีต่อใจมากแม่ ชอบช็อตนี้มากจังหวะที่เจมแพนกล้องไปที่คนของใจคือโฟกัสแค่น้องโฟร์ท แล้วมีการซูมกล้องด้วยนะประเด็น